สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องของค่าประจำหลักค่ะ คลิปเรียนวันนี้นะคะ เป็นคลิปเรียนของวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2564 นะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของค่าประจำหลักนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนมาทบทวนการนับเพิ่มทีละ10จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่คุณครูได้สอนไปนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปนับพร้อมๆกันเลย
เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ 20 นะคะ พร้อมกัน 20 30 40 50 60 70 80 90 แล้วก็สุดท้ายค่ะ 100 นะคะ หลังจากที่เราทบทวนไปแล้ว เราก็พร้อมที่จะเข้าเนื้อหากันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกัน เรามาดูค่านะคะ แล้วก็หลักของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ ของจำนวนนับที่ไม่เกิน100
สไลด์แรกนะคะของเรานะคะ คุณครูจะให้นักเรียนดูเลขโดดนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าเลขโดดคืออะไร ทำไมเราถึงจะต้องเรียกว่า เลขโดดนะคะ เลขโดดก็คือ ตัวเลขที่อยู่ตัวเดียวโดดๆนะคะ ไม่มีคู่ อย่างเช่น 1 ถ้ามันอยู่ตัวเดียว เราจะเรียก 1 ว่าเลขโดด แต่ถ้าคุณครูถามว่า23 ใช่เลขโดดหรือไม่ นักเรียนจะต้องตอบว่าอะไรคะ 23 เป็นเลขโดดหรือไม่เป็นเลขโดดคะ ใช่หรือไม่ใช่ 23 อยู่ตัวเดียวไหมคะ อยู่2ตัวนะคะ ก็คือมีเลข2กับเลข3นะคะ ไม่ได้อยู่ตัวเดียว ดังนั้น 23 ไม่ใช่เลขโดดนะคะ เมื่อเรารู้จักเลขโดดแล้วนะคะ ว่าเลขโดดคืออะไร ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูเรื่องของวันนี้กันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็คือเรื่องค่าประจำหลักนะคะ ค่าประจำหลัก นะคะคืออะไร ก็คือค่าที่ อยู่ในหลักนั้นๆนะคะ อย่างเช่น หลัก10ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 หลักร้อยก็จะมีค่าเท่ากับมีค่าประจำหลักเป็น100นะคะ หลักพันก็จะมีค่าประจำหลักเป็น 1,000 นะคะ อันนี้เรามาดูตัวอย่างข้อแรกกันเลยนะคะ คุณครูยกตัวอย่าง 14 นะคะ 14ทีนี้ นักเรียนดูตารางตรงนี้นะคะ คุณครูแยกให้นักเรียนหลัก10นะคะ หลัก10ในข้อนี้นะคะ ต้องเป็นเลขอะไรคะ เลข1หรือว่าเลข4หลัก10ต้องเป็นเลข1นะคะ ต้องเป็นเลข1 1อยู่ในหลัก10มีค่าประจำหลักเป็น10นะคะ มีค่าเท่ากับ10ต่อไปนะคะ หลักหน่วย หลักหน่วยในข้อนี้ก็คือ4นะคะ มีค่าเท่ากับ4